มาค่ะทุกคน หลังจากที่ส่งแม่ๆกลับบ้านแล้วก็เด็กๆกลับร้านนะคะ ทุกคน เมื่อคืนเจ๊ปิ๋มช่างกิจออกมาค้างบ้านสวนกันนะคะ ปิดเทอมวันแรกของเด็กๆด้วยนะคะ ทุกคน ขออนุญาตเปิดร้านสายหน่อยนะคะ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศช่วงเช้ามาฝากทุกคนกันค่ะ เราจะเก็บผลผลิตกลับบ้านกลับร้านกันนะคะ ทุกคน เอาไปทำอาหารเช้ากันค่ะ มาค่ะ เจ๊ปิ๋มจะพาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆที่บ้านสวนริมน้ำกันนะคะ จุดชมดาวหรือว่าจุดชมวิวหน้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจนี่ก็คือมองได้ 360 องศาเลยนะทุกคน มาเจ๊ปิ๋มจะให้เห็นในมุมมองที่เจ๊ปิ๋มเห็นนะคะ ทุกคน ทำไมถึงถอดรองเท้านะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่ากลัวจะเปื้อนนะคะ ทุกคน ปกติก็ใส่รองเท้าขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าเจ๊ปิ๋มอยากจะรับความรู้สึกจากเท้านะคะ ที่เย็นสบายสัมผัสพื้นนะคะ ทุกคน อารมณ์หรือฟีลนี่ก็จะประมาณว่าสัมผัสกับพื้นหญ้าพื้นน้ำนะคะ เท้าก็รู้สึกเย็นจากหมอกที่ตกเมื่อคืนนะคะ ทุกคน รู้สึกสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคน ฟีลรับพลังงานบวกจากธรรมชาติเต็มๆเลยนะคะ ทุกคน มาค่ะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์แล้วนะคะ ทุกคน มา เดี๋ยวเจ๊ปิ๋มจะพาชมผลงานของช่างกิจที่ปลูกทุเรียนไว้นะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องสดชื่นนะคะ มีแววว่าจะรอดนะคะ ทุกคน สวนผักของเราเวลาโดนแดดตอนเช้าอ่อนๆนี่มันโรแมนติกสุดๆเลยนะคะ ทุกคน ภารกิจที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็เป็นอาหารเช้าของเรานี่คือต้นชะอมต้นนี้นะคะ ทุกคน เกือบเลยเวลาเก็บนะคะ ทำโน่นทำนี่แล้วไม่ได้เก็บสักทีนะคะทุกคน วันนี้ก็เราจะมาเก็บยอดชะอมกันไปทำไข่เจียวชะอมนะคะ ทุกคน แสงสีทองจากดวงอาทิตย์ช่วงเช้าส่องแปลงผักนี่สุดยอดเลยนะคะ ทุกคน โอ้ย ชิวกับชิวโพดนะคะเนาะ ช่างกิจของเรา ปกติต้นชะอมขนาดนี้ช่างกิจนะตัดให้เจ๊ปิ๋มแป๊บเดียวนะคะ ทุกคน แต่ดูอุปกรณ์เสริมเจ๊ปิ๋มนะคะ ต้องต่อเก้าอี้นะคะ ทุกคน ช่างกิจขอดูห่างๆเพิ่นว่า โอ้ย ยอดเยอะมากเลยนะคะทุกคน เห็นต้นขนาดนี้นะคะ จวดจาดฟาดแปดนะคะ ทุกคน ดูผลงานเจ๊ปิ๋มจัดให้ช่างกิจนะคะ เตียนทั้งต้นเลยนะคะ ทุกคน ยังไม่เสร็จภารกิจช่วงเช้านะคะ ทุกคน เรามาเด็ดพริกกลับบ้านด้วยนะคะ เอาไปแบ่งปันชาวคุ้มที่น่ารักของเรานะคะ ทุกคน ก่อนเก็บไปได้ต้นเดียวนะคะ แล้วก็มาเก็บที่เหลือนะคะ ทุกคน ไม่ได้เก็บอย่างเดียวนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มก็ถือโอกาสเด็ดใบพริกไปด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ ช่างกิจอายไปเลยนะคะ งานนี้ ก็บอกแล้วค่ะ เวลาเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดอย่างเดียวบ่เป็นนะคะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันตลอดเลยค่ะเจ๊ปิ๋ม เวลาช่างผ่านไปเร็วนะคะทุกคน ทำโน่นทำนี่แล้วตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วนะคะ วันนี้แดดมาเร็วมากเลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ กลับบ้านกัน ทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อยเปิดร้านนะคะ วันนี้ไม่ได้ให้เด็กๆเปิดร้านรอนะคะ วันนี้ให้พักผ่อนไปก่อนนะคะ ทุกคน ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยลุยต่อค่ะ ผักจากบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจสดๆเลยนะคะ ทุกคน ผักปลอดสารพิษนะคะ ทุกคนล้างน้ำแล้วก็ปรุงอาหารทานได้เลยนะคะ ความรู้สึกที่ได้กินผักที่ตัวเองดูแลนี่ก็คือสุดยอดอีกแล้วนะคะ ทุกคน นอกจากจะเป็นไข่เจียวชะอมนะคะ เราก็มีปลาย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะ ทุกคน ไข่เจียวหอมๆชะอมแน่นๆ เนื้อจุกๆนะคะ ทุกคนตำแจ่วพริกสดๆจากสวนของเราเองนะคะ ทุกคนดูจากหน้าตาว่าน่าอร่อยแล้วนะคะทุกคนขอบอกเลยนะคะ ว่ารสชาตินี่เด็ดสุดเลยนะคะ ทุกคนมาค่ะ อาหารมื้อเช้ามื้อนี้มาอร่อยด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆที่ตามหานะคะ ทุกคน